โดยอยากฝากฝากถึงแม่และพ่อที่เห็นคลิปนี้ ก็ขอให้เพิ่นลงมาหรือว่ามาอยู่กับลูก โดยลูกก็คิดฮอดพ่อและแม่ โดย
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วเนาะมาพบมาพ้อมื้อนี้ทางบ่าวพามีก็เดินทางเข้ามาทางอ่าบ้านน้องเมน้องบิ้งเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิเข้ามาหาน้องเพิ่นก่อนพี่น้องหลังจากว่าน้องเพิ่นว่าได้ที่ได้ทางแล้วเนาะมีที่ดินเป็นของอ่าตัวเองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวพามีก็สิเข้ามาหาน้องเพิ่นเพราะว่ามี เอฟ ซี เนาะเพิ่นก็แนะนำบ่าวพามีเข้ามากับสาวลำพรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอ่าการเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะว่ามื้อนี้นี่น้องเพิ่นอ่าไปเก็บกระป๋องขายคือเก่าบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอ่าซอยเพิ่นเข้ามาพี่น้องก็ชีวิตน้องเพิ่นก็อ่าน่าสงสารแฮงเนาะพี่น้องเนาะเท่าที่อ่าได้ฟังมาพี่น้องเอ้ยแต่ละคลิปที่ว่ามีอ่าคนมาถ่ายพิธีชีวิตน้องเพิ่นก็น่าสงสารพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นสองพี่น้องที่ว่าอ่าสู้ชีวิตเนาะพี่น้องแล้วก็ขยันเนาะโดยป่ะจังใดเฮาก็เข้าไปหาโดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางมาอ่ากับสาวลำพรคือเก่าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อทางสาวลำพร
โดยสบายดีเด
โด้ยแม่นเจ้าหาหยังอุกทึกอยู่ฮะ
อพี่น้องเอ้ย โดยข่อยกำลังหาไม้
เอ่อ
อันซื้อไม้มาใหม่
ซื้อไม้มาใหม่
โดยหากะใช้เทื่อเดียวบัดนี้เลยก็เพแล้ว
เพเลย
โดย
อ่าเบิ่งดูฮะเป็นยังได้เสียงควกอยู่บ่
แม่น
อันนี้เจ้าซื้อเท่าไหร่นี่ฮะ
ใช้บ่ได้เลยอ่าเท่าใดเกาะอ่าแปดร้อยเก้าสิบบาท
โอ้แปดร้อยเก้าสิบบาท
โดย
โดยโดยพอได้อันดังขึ้นหน่อยหนึงเนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าเพบ่หรือว่าจั่งใดมันแบบมันเสียงก็มันส่ำกันหั้นนะ
โดย เอ่ อ
แต่ว่ามันเพบ่หรือว่ามันใช้ได้อยู่บ่
โดยโดย มันมันก็เป็นน้ำไม้หั้นนะแล้วก็เป็นน้ำคุณภาพเพิ่นน่ะนะเพราะว่าราคาเพิ่นก็ส่ำนี้หั้นนะพี่น้อง
ฮะ อ๋อ อืมโดย
ก็ใช้ไปเนาะสารลำพร
แม่นแม่นอันแต่ว่าอันเราใช้ไมค์กับบ่ใช้ไมค์ก็ส่ำกันหั้นนะ
โอ้
ข้อยเลยว่ามันเป็นนำไมค์เพบ่หรือว่าจั่งใดก็เลยสิลองเบิ่งเลย
<laughs> โดยโดย แม่นแม่น มื้อนี้ซุมเฮาสองคนก็มาหาอันทางน้องเมย์และก็น้องบิ้งเนาะ
โดยแม่น
เข้ามาหาเพิ่นเป็นครั้งที่สองพี่น้องมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิพ้อเพิ่นหรือบ่เนาะเปิดคลิปมาก็อยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนน้องอุทัยพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อไปเฮาเข้าไปหาเพิ่นสารลำพรโดยไปหาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ย
โดยไปพี่น้องเข้าไปนำกัน
โดยไปบ่าวพามีเข้าไปพร้อมกันเลยเนาะ
คือเงียบใช่ม้อยแท้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
มีคนอยู่เรือนอยู่บ่
อยู่
โอ้โดยสบายดีพ่อตู้
โดยทั้งน้องเมย์กับน้องบิ่งได้สับไปใส่เลย
โอ้น้องเมย์กับน้องวิ่งไปเก็บผัก
โอ
เออเพิ่น้ไปย่างไปทางไหนนี่ฮะ
อยู่สวนบ่
โอ้
มีสวนครัว
โดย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 
ไปโค้งทางหนทางพุ่นก็ฮอดบ่
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปนำกัน อันทำอันพ่อตู้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่พี่เด้อันนี้แม่นเฮือนซาวโมได้ข่อยจื้ออยู่นี่ฮะ
เพื่อนซาโมบ่
โดยไปซะ
อ๋อ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่
โดยปะ
ข่อยจื้ออู่ลูกเพิ่นอันนี้ฮะ
แม่นๆๆ
อ่า
ซาโมเพิ่นก็บ่อยู่เรือนเนาะมื้อนี้
โดยเออผู้แลน้องเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยโดยเห็นเพิ่นแล้วเห็นเพิ่นแล้ว
โอ้อยู่สวนผักสวนครัวพี่สบายดีล่ะ
อยู่สวนครัวสบายดีน้องหล่ะ <laughs> โดยสบายดีสบายดีทางน้องวิ่ง
เอ
แต่น้องเมย์ได้บัดนี้
อ เลี้ยงเป็ดบ่นี่ฮะนาง
โอ้น้องเมย์ก็อยู่สวนครัว
เออโธ่พี่น้องเอ้ยน่ะคอกหยังซะนะฮะล่ะหำอืมพี่ทางน้องเมย์เพิ่นเฮ็ดหยังเด้อันนี้สบายดีล่ะเออเฮ็ดหยังอันนี้ฮะสวนผักบ่นี่ฮะ
ปลูกเองเลยบ่นี่
แม่น
โอ้เฮ็ดเองเลย
ผักบุ้งก็รกแล้วบัดนี้
คักแท้เนาะ
อ่า
ถ้าบ่รกก็เฮารดมันก็สิล้ม
โดยโดยอะล่ะหนีบไม้นี่นะ
น้องมีบ่เข้ามาในบ่
เออเข้าอยู่งามแท้ผักเพิ่นนี่เนาะสองเอื้อน้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มา
หอมๆ
เออสมว่าสวนครัวหั้นแหละเนาะ
อันนี้ก็เด็ดกินแหน่
ปลูกพอได้กิน
เออโดยโดยโดย
อันนี้หาผักกาดบ่นาง
แม่น อันนี้ก็บ่งแล้วตอนนี้
อ
อื
ม
มันก็บ่มีเนื้อที่แหน่
มโดยโดย
เนื้อที่ปลูก
โดย
เนื้อที่ปลูกมันน้อยเนาะ
โดย
ก็เลยว่าปลูกได้ส่ำนี้
มันใหญ่แล้วแล้วก็รกแล้วก็ปลูกใหม่
อันนี้ อื
โดย
มโดยโดยอันนี้ผักหยังนี่ฮะล่ะ
ผักกาด
ผักกาดแล้วก็ผักบัวหอมบัว
อันนี้คือปลอดสารพิษเลยแม่นบ่
โดย โดย
โอ้คักอีหลีอันนี้เนาะ
ป่งแล้วก็รกไปกินแหน่
โดยอันนี้ชุมเจ้าปลูกสองพี่น้องนี่บ่นี่ฮะ
โดย
เออเป็นผักสวนครัวเนาะ
อันนี้ก็ต้นหมากเผ็ดอันนี้
โดย
เจ้าบ่กล้าหะนาง
เออหากะกาต้นมะเขือ
โดย
เออเป็นเนาะชุมเจ้าก็เนาะล่ะเนาะ
กล้าปลูกอยู่ไสนางบัดนี้
โดย
หาปลูกนำหมู่นี้บ่
โดย
สถานที่บ่กว้างปานใด
คืออันอันนี้น่ะปกติน่ะกว้างอยู่แต่ชุมเจ้าบ่มีแนวแอ้มบ่
เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้ปลูกแบบส่ำนี้แหละ
อันนี้หั้นเป็น
อ๋อเพิ่นให้ปลูกส่ำนี้อันนี้อันนี้เป็นที่ของไผอันนี้
โดย ที่ของ อั่น ลูกสาวของพ่อเฒ่า
เออลูกสาวของพ่อเฒ่า
โอ้
เพิ่นเอิ้นว่าแนวใดสาวลำพร
เอิ้น ป้า เอิ้นป้าบ่
ป้า เออ
อื
เพิ่นให้ปลูกเฉพาะส่ำนี้
ม
โดย
มีผักบ้งผักชีผักบัวพี่น้องเอ้ย มักถั่วน่ะคือแบบจ่อยคืออันน้องเมแท้อันนี้เนาะ
โดย
โดย
<laughs> แบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่นี่ล่ะ
คือเพิ่นปลูกเลย
เอ
บ่
บ่
อ
ปลูกธรรมชาติเลย
คือว่าแล้วเพิ่นปลูกธรรมชาติได้บ่พอมี
โดยโดย
อันนี้ก็ถือว่างามสุดแล้วเด้นี่ งามแฮงเด้นี่นะ
โดย
อันนี้เป็นผักกาด
รดทุกมื้อบ่น้องล่ะ
โดย
อืม
อืม
โดย
คือมีเสียงเป็ดเลี้ยงเป็ดนำบ่นี่นาง
โดย
เออปะพาอ้ายไปเบิ่งหน่อยปะ
โดยคืออันแนวเกลือมันได้สละเอาหยังเกลือ
โดย
เอารำแล้วก็ข้าวปลาย
หำ เอ
หำเข้าไป
หัวอาหาร
อ
เออ
โดยโดย
เปลืองอยู่บ่มื้อหนึ่งเกลือหลายปานใด
ถ้าสามมื้อมันก็หมดแหละ
สามมื้อมันก็หมด
สามมื้อ
โดย
น้องซื้อแบบใดซั้นซื้อเป็น
ซื้อเป็นถุง
กิโลบ่
ถุงหนึ่งสิบพัน
ถุงหนึ่งสิบพัน
ถุงสิบพัน เออ
โดย
ถุงหนึ่งสิบพันสองสามมื้อก็เบิดแล้วเนาะ
โดยโดย แม่นแม่น
แสดงว่าประหยัดให้แน่เด้นี่
โดย เกลือตอนเช้าตอนแลงบ่นางหรือว่าตอนเช้าแล้วก็แล้ว
โดยตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลง
โอ
อ้ มโดย
สามเวลาพู้นบ่นี่ฮะ
โดย
เพิ่นแพงเป็ดเพิ่นเพิ่นให้กินสามคาบเลย
โดย
ไก่เข้าไปแล้วก็เตะกินหมดเลย
เออ แดดส่องหน้าเพิ่นยามมาพี่นาง
โอ้ โดยโดยเอายามบางทีก็มันแดด
เออ
อ๋อ
ไก่ได้สะออกนี่นะ
โดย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 ขอเบิ่งแด่
เอ อ
บ่เห็นซ้ำเนาะ
โดย เป็ดนี่หาซื้อนำไผนี่หะล่ะ
เออ
ซื้ออยู่แถว อั่น นาแถวลุ่ม
แถวคำบงนี่บ่
ดงนาคำแถว
เออ ดงนาคำ โดยโดย ถือว่าน้องเพิ่นก็เป็นคนมักเลี้ยงเนาะสาวลำพร
แม่นๆ
ไก่เพิ่นเข้ามากินนำ
เออ
อืมโดย
โดยโดย
เป็ดเราก็บ่ได้เขี่ยเดะ ไก่เพิ่นมาเขี่ยออกกินหมด
แม่น คือเลี้ยง เลี้ยงหลายเทื่อแล้วบ่นี่ได้ขายนำอยู่บ่นาง
เราก็สิเอามาเลี้ยง
เออ
โดย
เลี้ยงก็บ่อยากขาย
เออ เลี้ยงไว้ไว้เบิ่งเนาะ
เลี้ยงก็บ่อยากขาย ไว้แยง
โดย
เออ โดย ของน้องบิ้งก็มีบ่หรือมีแต่ของน้องเมนี่นะ
มีแต่ของเพิ่น
เออ เลี้ยงนำกันบ่นาง
เลี้ยงนำกันช่วยกันเลี้ยงน้องหล่ะ
<laughs> โดย ใหญ่ก็ขายแหล้วน้องเอ้ยเนาะ คือว่าแหล้วแพงเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลาแพงเลาว่าโดย คือกลางค่ำกลางคืนได้สละเอาไว้ไสเป็ดนี่
ไว้อยู่นี่
เออ คือไกลเรือนเติบ
อ้าว ไกลเรือนแท้เสี่ยงเดะเนาะ
แม่นแม่น
ไกลเรือนซ้ำ
ก็บ่ได้เสียบ่
รั้วทางเราเข้ามาหั้นก็มันก็
บ่ได้เสีย
อ
เข้ามาสบายหั้นนะมันบ่ได้มีหยังขังเลย
ื ม โดยโดย
อืม
แม่นอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนมักเลี้ยงก็ดีเดะพี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นคนที่ว่ามักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ก็ได้ปล่อยได้หยังอยู่บ่นาง
บ่ บ่ได้
อื
มีแต่ขังไว้เลย
ปล่อย
ม
อ๋อ
โดย
เพราะว่าพื้นที่แคบหั้นนะ
คือว่าเนาะพื้นที่บ่มีเนาะ คันเราสิปล่อยบัดย้านไปทางอื่นอีกหั้นนะ
โดย
เสือนี่ก็เลี้ยงสบายอยู่เดะ
แม่นแม่น
เลี้ยงคักอยู่เดะเป็ดอยู่บ้านเรา
อันนี้เลี้ยงใส่ซุ้ม พี่น้องเอ้ย
โดยแม่น <laughs> อันนี้พื้นที่แคบใส่สุ่ม
<laughs> เออ เลี้ยงใส่ซุ้มแล้วก็เอาอัน
โดย
อ่า หยัง ตะนางสีฟ้าเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้น
โดยเอิ้นเป็นแยงบ่
โดย
แยง แยงสีฟ้า
โดยแยงสีฟ้าอ้อมขังไว้
ขังพี่น้องเอ้ย
คันว่าเป็ดนี่มันมักน้ำเดะเนาะ ตัวเป็ดนี่มักลอยน้ำ
แม่นแม่น อันนี้คือบ่มีน้ำบ่แถวเรือนเจ้านี่นาง
มีแต่น้ำสร้าง
มีแต่น้ำสร้าง
โดย
เออ
อ๋อ
โดยโดย
น้ำสาคือเราใช้กินเลยบ่
โดย
เออ ป้าพาอ้ายไปเบิ่งหน่อยล่ะ
โอ้ ไปย่างไปเบิ่งดูหั้น
อื ม กินอยู่นี่บ่นะ
โดย
เออ
อ้าโธ่พี่น้องหาก็รู้ได้
เป็นน้ำกินแล้วก็น้ำใช้นำบ่นาง
โดย
อ๋อ โดย ๆ
คืออยากอันนั้นเปื้อนๆอยู่ล่ะ
โดย แม่น
กินอยู่นี่เลยบ่
โดย
เออ
โอ้ คือบ่ปลอดภัยปานใดเดะน้องหล้าเอ้ย เรา อั่น ตักขึ้นกินเลยบ่หรือว่าต้มนำ
ต้ม
ต้มกิน
บางบางหม้อก็มีขี้ผุ้น
เออ เพราะว่ามันบ่อันนั้นหั้นนะพี่น้อง
อืมโดยมันต้องตกตะกอนแหละ เพราะว่า
นี่แหละเนาะ
เออ กับร่มไม้อิหยังใบมงใบไม้ขี้เหงื่อขี้ฝุ่นเด้อล่ะเอ้ย
แม่น คือสิโป่มขึ้นบ่เวลานั้นก็ได้ขึ้นบ่
โดย ได้ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เอาใส่
อื
อ่างแล้วก็เอากระตุกมาร่าย
ม
อ๋อ
โดยโดย
โดย แต่ว่าต้มกินเด้อปลอดภัย
แม่น
โดย
โดยบ่ให้กินดิบหั้นนะ
แม่น
จักหน่อยเราสิเจ็บท้อง โอ๊ย น้องแฮ่งบ่สบายซ้ำ
โดย
อืม แฮ่งมักเป็นพยาธิกระเพาะอิหยังนำอีก
แม่นแม่น
โดย
โดย
แล้วมื้อนี้ซุมอ้ายก็มาลิ้นนำน้องเอ้ย
โดย
เนาะ <laughs> พาไปหาอยู่บนห่มพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย ป่ะ
พากันยืนตากแดดเนาะ เอ
อา นั่งห่ม
อโธ่ อันนี้น่ะสิเอาอันสิลกเมื่ออันเมื่อลวกบ่นางนี่น่ะ
โดย
เออ
ว่าสิลกให้ บ่าวภามีเลย
เอ
อ๋อ
อ สิลกให้อ้ายบ่
โดย
โดย
อ้าว มันคือน้อย อันซุเจ้าน้อยอยู่น้องหล้าคือบ่เอาไว้กินนำ
บ่ ลกให้กิน
เออ เพิ่นลกผักบุ้งให้เด้สาวลำพรเอ้ย
อ้าว เพิ่นสิฝากเรานำบ่
เออ
โอ้ย โดย
โดยโดย
ผักอันนี้ก็เอาบ่ สิลกให้
ถามว่าอันนั้นก็ถ้าว่าเอาอยู่น้องหล้าเอ้ยคันให้ก็เนาะสาวลำพร
โดยโดย แต่ว่า อั่น คัน
คันมันน้อยก็เอาไว้กินนำหั้นนะซุเจ้าหลายคนอยู่
แม่น แม่นอยากให้น้องไว้กินนำ คันว่าขายนี่ก็ขายง่ายอยู่บ่น้องหล้า
บ่ บ่ได้ขายซ้ำ เพราะว่าเราก็ปลูกกินแหน่
เออ
อ๋อ ย้านว่าขายเพิ่น เพิ่นก็รับซื้อโลดหั้นนะ แบบเราปลูกหลายหลายแล้วไว้ขายนี่จักว่าดีบ่จัก
บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ลงตลาดเพิ่นก็มาขอซื้อนำ
เออ
อืม โดยโดย
โดยโดย
เราก็เลยว่าอยากลกออกหมดแล้วก็ปลูกใหม่
โดย
อ๋อ โดยโดย ก็เปลือกมันมันยังน้อยอยู่เดะอ้ายว่านี่เนาะ
แม่นแม่น ยังน้อยอยู่ แต่ว่าก็ อั่น คันว่าขายก็พอดีเพิ่นมักอยู่เดะแหละ
แม่นแม่น
โดยตลาดนี่ขายส่งพอดีส่ำนี้แหละผักหอม
อื ม บ่บ่ให้หลายก็ได้เด้อนางเด้อ เอาเอาน้อยหนึ่งก็พอหั้นนะ
เอาหน่อยหนึ่งล่ะ
พอบ่อันนั้นน้ำใจกันเนาะ
โดย แม่นแม่น
โดย
เออ
<chuckles> น้องเพิ่นก็มีน้ำใจ
<laughs> โดย ว่าสิเอาให้บ่าวพามีกับสาวลำพรพู้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้คือแบบ
อ้าน้องหล่าบ่ลกหลายเด้อเอาหน่อยหนึ่งเด้อมื้อหน้ามื้อในก็สิมาหลิ้นนำอีกอยู่เอาหน่อยหนึ่ง
<laughs> แม่นแม่น มื้อหน้ามื้อในยังสิอั่นมาหลิ้นนำอยู่น้องเอ้ย
โดย
บ่เอาหลายก็ได้
เอาหน่อยหนึ่งเอาหน่อยหนึ่ง
โดย
งามอีหลีอันนี้เนาะเพราะว่าเป็นฝุ่นงามเด้
แม่นแม่น
จะใส่ฝุ่นหยังนี่ล่ะ
บางเทื่อก็บ่ได้ใส่
เออ
โอ้
แบบ
แต่ว่าดินนี่งามเนาะนางเนาะ
โดย
ดินนี่งามเพิ่นปลูกได้งามส่ำนี้อะนะ
นี่ก็งามเลยพี่น้องเอ้ย
ปลูกธรรมชาติเลย
เป็นนำดินปลูกธรรมชาติก็งาม
โดย พอแล้วนางเอ้ยผักบุ้งน่ะหลายโพดได้หะ
โดย
<laughs> เออน้องเพิ่นก็เป็นคนมีน้ำใจเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
อยากเอาให้เพิ่นว่า
ลูกเอาตัวใหญ่ๆไหม
โดย
ตัวใหญ่ๆนะทางกลางนะ
เออ
ผักกาดบ่เอาบ่
ย้อนเอา
ผักกาด
ย้อนเอาบ่อนละน้อยบ่อนละน้อย
บ่เป็นหยังนะ
อันไว้มื้อหน้าก็ได้น้องหล่ะ
โดย
โดย
โดยเอาผักป้อมก็พอแล้ว
มื้อนี้ยังบ่มีไผเข้ามาบ่ล่ะ
มี มีสาวสาวกึ้มบ่
เอ อ โดยเพิ่นมาแต่เช้าบ่
โดย
โดยโดย
แล้วก็มีบ่าว บ่าวหยังเกาะ
<laughs>
จำบ่ได้
หลายคนอยู่น้องหล่าเอ้ย
โดยบ่ถาวรบ่กับสาวมุกดาวันบ่
แม่น โดย
เออ
อืมโดย
คืออันช่วงอ่าซุมน้องช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ไปอันเก็บกระป๋องบ่นาง
โดย
เออเพราะว่าย้านเพิ่นเข้ามาแล้วยังบ่พ้อประมาณนี้บ่
โดย
โดย
ก็เลยว่ามาเฮ็ดอ่าผักสวนครัว
มื้อ มื้อหน้าก็เอา เอาตัวนี้อีก
เออ <laughs> โดยโดย
<laughs> โดยโดย อันนี้เพิ่นเอิ้นผักชีบ่นาง
ผัก
ผักชีบ่
ผักชี
โดยผักชีบ้านเราผักชีลาว
ผักชี แม่นแม่น แม่นแม่น
โดยกินกับป่น
อ้ายล่ะคือให้หลายแท้อะน่ะ
โอ้ยป่นกะปูเนาะป่นกบป่นกะปูบ่พอมี
เมื่อตำแจ่วเนาะ
ตัวทางกลางใหญ่ๆนะ
<laughs>
<laughs> เลือกแต่ตัวงามๆให้อีกเด้อหั้น
เออให้ ให้ให้หลายแท้อีหล่ะนี่นะ
อืม
โดย ว่าสิรกหมดแล้วก็สิปลูกใหม่
เออ
เอ
ปลูกแนวอื่นใหม่อีก
อ ปลูกแนวอื่นอีก โอ้ย
โดย
โดย
เสียดายแต่ที่นี่มันแคบเนาะนางเนาะ
โดย
น่าจะได้แบบที่หลายๆกว่านี้อีกหั้นนะพอได้ให้พวกน้องปลูก
โดย บัดดินอยู่พุ่นเด้ซะนางคันว่าอันนั้นน่ะโอ้คักเลยเนาะ
คันว่า ได้หลายก็ค้ำขาย
เอ
โดย
อ
ปลูกหลายถ้าดินแถวนั้น
โดย
คันอยู่พุ่นน่ะบ่
โดย
คันอยู่พู้นนี่กว้างอยู่แม่นบ่
โดย
โอ้
ปลูกได้หลายอย่าง
ยังยังบ่ได้ไปเบิ่งบ่อยู่พุ่นน่ะ
ไปเบิ่งเทื่อหนึ่ง
เออ
ไปเบิ่งเทื่อหนึ่ง
โดย
โดย
โดยโดย
คันว่าเป็นไปได้เราไปอยู่พู้นเนาะน้องหล้าเนาะเฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังจบเจือหั้นนะปลูกผักขายเดะ
โดย
แม่นแม่น
ได้เงินได้บ่พามีเอ้ย
คืออันตอนนี้น่ะงบอันเจาะสร้างเจาะน้ำน่ะมีแล้วบ่นาง
คือว่า เราก็บ่รู้นำแม่บุญ
เอ อ
แม่บุญ
อืมโดย
โดย กว่าสิเป็นเรือนหรือว่าเจาะน้ำเจาะหยัง เฮ็ดรั้วเฮ็ดราวก็ยังบ่มีเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ถือว่ายังหลายอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
กว่าจะเป็นเรือนหลังหนึ่งแล้วก็ โอ้
กว่าสิไปอยู่อาศัยได้หั้นนะ
แม่นแม่น
แม่น ต้องมีหลายอย่าง มีน้ำ มีฟืน มีไฟ มีครบทุกอย่างจึงอยู่ได้
โดย
แม่นแม่น
แล้วก็เรือนชานก็ต้องแน่นหนาหั้นนะ เพื่อว่าความปลอดภัย
โดย
โดย
คือสมมุติว่า อั่น อ่า มีเรือนมีชานแล้วก็สิพากันย้ายไปอยู่พู้นบ่ล่ะ เอ
โดย
อ ไป แม่เฒ่าก็ไปบ่
แม่น
โดยโดยไปเบิดสาม
ไปหมดสามเลย
โดย
โดย
โดย หั้นแหละเนาะ ก็ได้บ่อนอยู่บ่อนเซาก็ดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น อยากให้เพิ่นย้ายไปอยู่พู้นไวไวอยู่หั้นนะ
แม่นแม่น คือ คือในใจความรู้สึกในใจนี่ก็อยากไปบ่ล่ะ
โดย
แรงบ่อยากไปนี่
โดย แฮ่งอยากไป
เออ
โดย ก็เข้าใจความรู้สึกน้องเพิ่นอยู่
แม่นแม่น
โดย มันก็บ่คืออยู่เรือนเราปานใดเนาะน้องหล้าเนาะ
โดย
แม่นแม่น
โดย
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้หั้น
กินแต่เช้านี้พู้น
อ้าว ตอนนี้ยังบ่ได้กินบ่
อืม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเดะนี่เนาะ
ยัง
อา
<laughs> จักหน่อยเนาะเราก็จึงจะให้น้องเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำ
แม่นแม่น บ่มีแนวกินบ่หรือว่าจั่งใดนาง
โดย
แฮ่งเป็นกระเพาะซ้ำ
ยังบ่ทันอยาก
เออ
อ๋อ
ญ้อนแบบนี้แหละเจ้าจั่ง อั่น เป็นกระเพาะหั้นน้องเอ้ย
แม่น เป็นนำเพิ่นกินข้าวบ่ตรงเวลานี่แหละบ่พอมี
แม่นแม่น
ทั้งทั้งที่เพิ่นก็อายุยังน้อยหั้นนะ
โดย บัดนี้หั้นต้องกินข้าวตรงเวลาเด้อ
โดย
ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนแลงเนาะ
แม่นแม่น บ่อยากก็ต้องอดกินหั้นนะ
โดย
โดย คือตอนนะ
นี่ก็
แม่นแม่น
โดยมีหยังก็กินไปก่อน เพราะว่าน้องบ่สบายเดะ
โดย
เป็นกระเพาะก็ต้องกินแนวที่ว่ามัน มันอ่อน อาหารที่ว่าอ่อน
แม่นแม่นแม่น
โดย คันกินอาหารที่ว่าแข็ง เผ็ด เค็มบ่อิหยังก็แพ้กระเพาะเราอีก
โดยโดย
โดย
โดย ช่วงนี้ก็คะลำไปก่อน
แต่น้องเพิ่นก็รู้สึกว่าจ่อยเนาะ
แม่นแม่น เพิ่นอยากจ่อยผอมลง
อ่าจ่อย จ่อยแล้วก็แบบแววตาของน้องเพิ่นเนาะ เอฟ ซี อ่า บ่งบอกหั้นนะ
โดย
พี่น้อง อ่า เรื่องใดเรื่องหนึ่งประมาณนี้ เพียงแต่ว่าบ่แสดงอาการหั้นนะเนาะ
บางสิ่งบางอย่างเราก็เว้าบ่ได้เนาะน้องหล้าเนาะแต่พวกเอื้อย
แม่นแม่น
โดย
ก็บ่ให้ บ่อยากให้เจ้าเว้าดอกหั้นนะ
แม่น
โดย
โดย
แม่น
แล้วก็สิบ่ถามเรื่องเก่าที่ผ่านมา ต่อไปก็มีแต่แบบว่า
โดยโดย
ให้มีแต่สิ่งใหม่ใหม่แล้วก็สิ่งดีดีเข้ามา
แม่นแม่น
โดย
โดย
ต่อไปก็มีแต่ อ่า อ่า ขยันทำมาหากินเนาะ แล้วก็เป็นคนดุมั่นขยัน
แม่นแม่นตัวนี้คือสำคัญแรง โดย
โดย
โดย ก็ภาวนาเนาะพี่น้องว่าอยากให้น้องเพิ่นนี่ อ่า มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะล่ะ ก็สิได้ย้ายไปอยู่
โดย
อ่า เป็นของตัวเองว่าซี้ซะ
แม่นแม่นโดย
โดย
โดย
ตอนนี้ก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่ามีที่ดินแล้วนะ
โดย
โดย
อา ล้นเลย
ก็หวังว่าเพิ่นก็สิได้อยู่เป็นที่เป็นทาง <chuckles> มีเรือนมีชาน
พอแล้วล่ะพอแหละ โดย คือ
โดย
อยู่
คันไปย้ายไปอยู่พู้นนี่น้องอะสิปลูกผักบ่ เอ
โดย สิปลูกผัก
อ
อืม โดย คัก ๆ ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำ
คือน้ำนี่เพิ่นว่าเจาะสบายอยู่บ่ล่ะอยู่พู้นน่ะ
ก็ยัง เราก็ยังบ่รู้
เออ โพนสิมบ่หรืออยู่ไสเกาะ
โพนสิม
เออ
โดย
โดยโดย
ก็คือสิบ่ อั่น เป็นปัญหาดอกบ่าวภามีเอ้ย เพราะว่าอยู่พู้นมันจะค่อยลงไปก่อนเรือนเจ้าหั้นนะ
แม่นแม่น บัดนี้ก็สิได้เบิ่งน้องเมย์กับน้องบิ้งปลูกผักพี่น้องเนาะ
น่าจะมีน้ำอยู่
คันเพิ่นย้ายไปอยู่บ่อนใหม่
แม่น
เป็ดก็ย้ายไปแล้วเนาะ
โดย
ไปอั่นเลี้ยงอยู่พู้น
โดย
โอ๊ยเอาไปนำแล้วเลาแฮ่งแพงซ้ำ
แหล้วบัดนี้เออ
<chuckles>
<laughs> ถือว่าเป็นคนอั่นมักปลูกเนาะ หายากเดะเด็กน้อย
โดย แม่นแม่น
สิบ
อยากรู้เฮ็ดหั้นนะรู้เฮ็ดสวนครัว
หกสิบเจ็ดนี่
พอได้เก็บ
แม่น
พอได้กิน รู้จักอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เออ หายากเดะ
แม่นแม่น คือไก่นี่สมมุติว่ามีก็อยากเลี้ยงเพิ่มอยู่บ่ล่ะ
โดย
เออ
อืม
แฮ่งอยากเลี้ยงไก่กะ
โดย <chuckles>
โดยอันนี้ไผซื้อให้เจ้าอันนี้
อันนี้ให้แม่เฒ่าซื้อให้
แม่เฒ่าซื้อให้
อ๋อ แม่เฒ่า
อ
โดย
ซื้อให้
ืม
ซื้อเพิ่นทำอิฐหั้นโตเท่าใดหั้นนาง โตเป็ดน่ะ
คู่ คู่ซาวพัน
คู่ซาวพัน
คู่สาวพัน
โดย
อ๋อ
โดยโดย
ส่ำว่าคู่หนึ่งสี่สิบบาทเนาะ บ่าวภามี
แม่นแม่น
โดย ถูกโตหนึ่งซาวบาท อืม
ดีดีเนาะสนับสนุนพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแม่น
หั้นแหละซุมอ้ายก็มาลิ้นนำก็อยากให้ผู้ใหญ่เพิ่น อ่า มองเห็นเนาะล่ะเนาะ เพิ่นก็สงสารได้พี่น้อง
โดย
โดย
ถือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ได้ฟังเรื่องราวของน้องเมย์กับน้องบิ้งเนาะ ผ่านมาพี่น้องก็คลิปก่อนๆหั้นแหละเนาะ ที่จริงซุมเราก็รู้อยู่เนาะสาวลำพร แต่ก็สิขอเว้นบ่ถามอีหล่ะเอ้ย
โดย โดย แม่นแหละ
โดย
โดย อ่า มาทันถามก็มันสิเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำแต่อันเก่ามันก็สิบ่งามเนาะ
แม่นแม่น
ทั้งฝ่ายนั้นและก็ฝ่ายนี้พี่น้อง
โดยแม่นแหละ
มีแต่ว่ามาถ่าย เพราะว่าอยากให้ผู้ใหญ่มองเห็นเนาะให้เพิ่นพิจารณาเบิ่ง
แม่นแม่น มาอัปเดตชีวิตของน้องน้องเพิ่นว่าเพิ่นใช้ชีวิตแบบใดในแต่ละวัน
แม่นแม่น โดย คันบ่นั่นก็บ่รู้ได้น้องหล่าเอ้ยว่าซุมเจ้าเป็นคนมักปลูกฝัง <laughs> เป็นคน
คันบ่มาก็
โดย
มักเลี้ยง
บ่รู้แหละ โดย แม่นแม่น
โดย
พอแล้วเป็นลูกที่
อ้าวน้องหลาเพิ่นสิลกให้อีก <laughs> เอ
อ๋อ <laughs>
ให้หลายแท้กินบ่เบิดเดะ
อ โดย
เต็มล้น ล้นกระทะชามแล้ว
แม่นแม่น
<chuckles>
อืม
โดย พากันเฮ็ดนำกันเนาะซุเจ้าก็
โดย
โดย คือว่าเพิ่นรักแพงกันเดะ
อืม
เฮ็ดหยังก็ไปนำกัน
โดย
เฮ็ดนำกัน
เคยอยู่บ่น้องหล่าอันแบบผิดกันเคยอยู่บ่สองพี่น้องนี่
<laughs> บ่เคย
เออ
เออ
ขนาดว่านอนนี่ก็ยังนอนนำกันประมาณนี้
แม่น
เออ
โดย
โดยโดย
ดีดีล่ะเอ้ย เบิ่งกันเด้อ เบิ่งแยงกัน เพราะว่า
โดย
โดย
เรามีกันสองคน
มีสองพี่น้อง
โดย
แม่น
คือมี คือมีสองพี่น้องนี่บ่ซุมเจ้ากะ
โดย
เออ
อ๋อ
มีแต่สองคน
ฮักแพงกันแหล้วเนาะน้องเนาะ
แม่น
โดย
เฮ็ดจั่งใด
แม่น โดยน้องหล้า อั่น เอื้อยก็ขออนุญาตถามเนาะ คืออยู่กันสองคนนี่นะล่ะก็รู้สึกท้ออยู่บ่
โดย โดย ท้อ
อืม คือว่าแหล้วเนาะ เพิ่นก็อยู่ส่ำว่าอยู่สองคนเนาะล่ะเนาะเพราะว่าอาศัย
แม่นแม่น
โดย
ไผพึ่งกัน มีสองพี่น้องหั้นนะ
โดย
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 หั้นแหละเนาะ
คือน้องหล้าก็ อ่า คือพ่อแม่เพิ่นบ่ได้อยู่นำนี่ก็รู้สึกคิดฮอดเพิ่นอยู่บ่
โดย คิดฮอด
อืม
สมมุติว่าพ่อแม่ของน้องเมย์และน้องบิ้งเนาะน้องหล้าเนาะ เพิ่นได้เบิ่งคลิปของอ้ายแล้วก็ของสาวลำพรนี่
โดย
โดย
อ่า น้องเมย์อยากฝากหยังหาเพิ่นบ่ล่ะ
โดย อยากฝาก ฝากถึงแม่และพ่อที่เห็นคลิปนี้ ก็ขอให้เพิ่นลงมาหรือว่ามาอยู่กับลูก โดย
โดย
ลูกก็คิดฮอดพ่อและแม่ โดย
โดยอยากให้เพิ่นกลับมาบ่นาง
โดย
อืม หวังว่าเพิ่นสิได้เบิ่งคลิปของเจ้าเนาะล่ะเนาะ
โดย
ว่าความรู้สึกเพิ่นตอนนี้ว่าเป็นจั่งใด
โดย
โดย หั้นแหละพี่น้องเอ๋ยก็หวังว่าพ่อกับแม่สิเห็นเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
คลิปของพวกน้องทั้งสอง
โดย
ก็จั่งให้เพิ่นกลับมา
โดย
โดย คือพ่อนี่เพิ่นไป อั่น โดนเติบเจ้ายังจื้อเพิ่นได้บ่ซั้นล่ะ
บ่จื่อหน้า
เออ
คือพ่อกับแม่นี่ อั่น ไผเป็นคนไปก่อน
เราก็คิดบ่ออกเลย
อ๋อ
โดย คือยังน้อยว่าซี้ซะ
คือยังน้อยโดย ยังน้อยก็เลยจำหยังบ่ได้เนาะ
โดย
โดย
โดย คือน้องผู้หล้าเดะซั้น น้อง น้องบิ้ง คิดฮอดพ่อกับแม่อยู่บ่
โดย
โดย คันว่าเพิ่นเห็นคลิปนี้แล้วอยากฝากถึง ถึงเพิ่นอยู่บ่ อยากฝากหยังถึงเพิ่นบ่ หือ อยากให้เพิ่นกลับมาหาอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
โดยอยากให้เพิ่นกลับมาหา
อืม โดย คันว่าเพิ่นกลับมาเนาะน้องหล้าเนาะ เราก็ยังรักแพงเพิ่นคือเก่าเนาะ
โดย
โดย ยังเห็นเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่คือเก่าแม่นบ่
โดย
อืม โดย โดย
โดย ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะฝาก
อะ โดย
อ่า ในคลิปนี้แหละเนาะ ครับ บ่าวภามีก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้
แม่นแม่น กดไลก์กดแชร์ออกไป เนาะน้องหล้าเนาะ
อพี่น้องเอ๋ย
โดย
หวังว่า
เพื่อว่าให้พ่อกับแม่เพิ่นได้เห็นเนาะได้เห็นคลิปคลิปนี้โดย
กลับมา แล้วก็เห็นว่าลูกเพิ่นในตอนนี้เพิ่นใช้ชีวิตอยู่แบบใดเนาะล่ะเนาะ
โดย
แม่น แม่น
โดย
เอ่อ หวังว่าถ้าว่าเพิ่นอยู่ลาวเราหรือว่าอยู่ไทยก็คือว่าสิเห็นเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นเบิ่งโลกโซเชียลเนาะ
แม่น แม่นโดย
โดยก็ฝากทุกคน อ่า เอฟ ซี กดไลก์กดแชร์ออกไปในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็สงสารน้องเพิ่นอยู่ซุมเฮาก็ได้
แม่น แม่น
อ่า อยู่กันตามลำพังซี้แหละเนาะ เฮ็ดจั่งใดสองพี่น้องพี่น้องเอ๋ย
โดย
บ่รู้ว่าสิอาศัยไผพึ่งไผได้เนาะ อ่ะ จั่งใดก็สู้ๆเด้อล่ะเด้อ บ่ต้อง
โดย
แม่นสู้ๆล่ะเอ้ย
ท้อถอยดอกจั่งใดก็
<laughs> เป็นกำลังใจให้
แม่นยังมีซุมอ้าย
โดย
เออ
อ๋อโดย
โดยโดย ไปเอาธงมา
เอาถุงใหญ่
ๆเออถุงยางมาใส่ให้โอ๊ย
ใส่ผัก เอ อ
เนาะ
โดยจั่งว่ามีน้ำใจพี่น้องเอ๋ยเนาะ
จุแท้เดะลูกเอ้ย
โดย
อ่า เก็บอ่าผักมาให้บ่าวพามีกับสาวลำพร
ว่าเพราะว่าเพิ่นให้หลายแฮงเลย
แม่นแม่น
นี่ก็เกรงใจแหละนางเอ้ย
ให้หลายแล้วอีหล่าเอ้ยเกรงใจแล้วเนาะ <laughs> เออ
โดยแม่นนี่ก็เกรงใจแล้วนี่นะให้หลายแฮงแล้ว
อ้ายกินโอ้หลายมื้อเติบได้นี่
โอ้ยเมื่อใส่ตู้ไว้โดย
ใส่ตู้ไว้เนาะ เกรงใจแล้วล่ะเอ้ยให้หลาย <laughs> เออ
ป้าให้หมดนะบ่
โดย
โอ
<laughs> โอ้เนาะ
้ยตอนปลูกเพื่อสิปลูกได้น้องหล่ะเอ้ย
เออ
โอ้
จังแม่นเป็นคนมีน้ำใจพี่น้องเอ้ยเนาะและมื้อนี้ก็เข้ามาหาเนาะมาเยี่ยมมายามโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มีน้ำใจเอาผักให้บ่าวพามีและก็สาวลำพรอ่าโธ่ที่ว่ามีหยังน่ะอีหล่าในมือเจ้าน่ะ
โดย
ผักคะ
ผักคะ
ผักคะ <laughs> กินกับตำมังหงเนาะน้องหล่ะแซ่บ
เออ โดยโดยอาจังได๋ชุมอ้ายกับเอื้อยกลับก่อนเด้อแต่ก่อนกลับกะสิเอาให้เพิ่นห้าสิบพันพี่น้อง
โดย โดย
โดยแม่น
ก็เป็นเงินของบ่าวพามีเองนี่แหละเนาะ
โดย
อ่าอยากแบ่งปันน้ำใจไว้ให้เพิ่นซื้อแนวอยู่แนวกิน
สาวลำพรกะ ตื่มกันให้น้องเพิ่นหาสิบพันพอได้ซื้อโดย
อ่ะอีหล่าอะ
โดยขอบใจ
โดย
โดย
พอได้ซื้อแนวอยู่แนวกิน
ให้คนละหาสิบพันเลยเนาะ
ล่ะเอ้ย
โดย ขอบใจเด้อพอได้ซื้อแนวอยู่
โดย
โดย
แนวกินล่ะเอ้ย
จังไดก็สู้ๆเด้อน้องเด้อบ่ต้องท้อถอยดอก
โดย แม่นแม่นชีวิตต้องสู้
จังไดก็ขอให้ฮักแพงกันสองพี่น้องหั้นแหละน้องเอ้ยจักมื้อเพิ่นก็สิกลับมาแหละพ่อแม่ก็อย่าบ่คิดหลายเด้อน้องเด้อ
โดย โดย
ซุมอ้ายก็เป็นกำลังใจให้มีหยังก็เนาะ
แม่นแม่น
โดยโดย
โดย
หั้นแหละก็หวังว่าสิมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอ่ายื่นมือเข้ามาช่วยเพิ่นเนาะอ่าเรื่องการบ่ว่าจะเป็นเจาะน้ำบ่หรือว่าเฮ็ดรั้วแล้วก็เฮ็ดเรือนต่างๆเนาะสาวลำพรคนละเล็กคนละน้อยก็ได้เนาะอีหล่าเนาะ
โดย
โดยซุมเฮาก็สิมาเป็นสะพานบุญให้ดอกเนาะพี่น้องก็สงสารน้องเพิ่นคือน้องสาวตอนนี้อยากออกไปถ้าว่ามีบ่อนอยู่บ่อนเซาก็คืออยากออกไป
โดย
เอ
อยากออกไป
อ
โดย
โดยโดยอะไรเนาะ
ก็อยากออกไปอันในบ่อนที่ว่าเป็นของตนเองเนาะล่ะเนาะ
แม่น
โดย
ก็เข้าใจน้องสาวเพิ่นอยู่ดอก
แม่นแม่น
คือเฮามานี่เฮาเห็นแววตาน้องทั้งสองเฮาก็พอรู้อะนะ
อาๆ
โดย
แต่เรื่องบางเรื่องเราก็บ่อาจถามเนาะพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็คือสิรู้แล้วก็
โดยแม่น
เคยได้ยินผ่านคลิปต่างๆเนาะพี่น้องเนาะอาจังได๋ซุมอ้ายกับเอื้อยกลับก็เด้อล่ะเด้ออยู่ดีมี
โดยแม่น โดยจั่งใดก็
โดย
แฮง
สู้ๆเด้อล่ะเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดยขอบใจเด้อโดย
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวพามีก็เดินทางเข้ามาหาน้องเมกับน้องบิ้งเนาะพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็พ่อน้องเพิ่นปลูกผักอยู่สวนผักสวนครัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่ขยันเนาะและก็น่าสนับสนุนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจังใดทางบ่าวพามีก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็อ่าบ่าวพามีก็บ่ได้ถามก้าวก่ายเรื่องของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าถามที่ว่าอยากให้ชีวิตน้องเพิ่นดีขึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่นมีที่มีทางถ้าว่าเพิ่นได้เฮือนได้ซานหรือว่า อ่าเพิ่นก็สิย้ายไปว่าซี่ซะพี่น้องเอ้ยเนาะย้ายไปอยู่ที่พักที่อาศัยเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็คืออยากออกไปเนาะโดยหวังว่า เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิเคยอ่าได้ฟังเนาะพี่น้องนำคลิปก่อนๆเนาะพี่น้องที่ว่าหลายๆท่านมาถ่ายเพิ่นนั่นแหละก็เฮาเบิ่งจากแววตาน้องเพิ่นก็ฮู้พี่น้องว่าเพิ่นจังใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อพี่น้องทั้งบ่าวพามีก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าอยากซอยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาทางบ่าวพามีหรือว่าสาวลำพรก็ได้พี่น้องหรือว่าช่องอื่นๆเนาะก็สามารถเป็นสะพานบุญให้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยจังไดคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีสบายดี